ต้องใช้เวลาแค่ไหนถึงจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าสำเร็จ เร็วสุดที่เคยเจอ หนึ่ง เดือน และช้าสุดที่มนเคยเจอคือ หก เดือน เราไปฟังกันในคลิปเลยค่ะ มนเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องสงสัยคำถามนี้แน่เลยนะคะ และก่อนที่มนจะไปตอบคำถามนะคะ มนขออธิบายตรงนี้ก่อนเนาะว่าระยะเวลาที่มนบอกในคลิปนี้นะคะ คือระยะเวลาที่มนหรือลูกศิษย์นะคะ ใช้ในการไปสู่เป้าหมายก้าวแรกนั่นเองเนาะ เพราะว่าการที่เราไปถึงเป้าหมายก้าวแรกก็เป็นเหมือนการประสบความสำเร็จก้าวแรกของพวกเรานั่นเองค่ะจากประสบการณ์ที่มนเคยเจอมานะคะ จากลูกศิษย์เองก็ดีหรือจากตัวมน หรืออาจจะเป็นจากแบบเพื่อนๆในกลุ่มที่แบบทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ โดยเฉลี่ยแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเร็วที่สุดเลย ที่มนเคยเจอคือ หนึ่ง เดือนนะคะ และช้าที่สุดที่มนเคยเจอนะคะ ก็คือ หก เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าโดยเฉลี่ยแล้วอะค่ะ กว่าจะไปถึงความสำเร็จก้าวแรกเนาะ โดยเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ทุกคนก็คือกว่าจะขึ้นตัวอย่างผ่าน กว่าจะผลิตคอลเลกชันแรกออกมา ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนาะ แล้วก็พอสินค้าเสร็จแล้วอะค่ะ ก็กว่าเขาจะแบบฝึกการขาย ฝึกการตลาดจนแบบจนกว่าจะขายแล้วได้ยอดขายไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการ ก็ใช้เวลาฝึกอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน มนก็เลยมองว่าโดยเฉลี่ยจากที่มนเจอมาเนาะ ก็คือใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่เขาแบบไปสู่เป้าหมายก้าวแรกของเขาได้นะคะ นั่นก็คือการทำยอดขายได้ตามที่เขาตั้งใจนั่นเองค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้มนเชื่อว่าหลายๆคนต้องสงสัยว่าคุณมนแล้วมีคนที่เขาทำแล้วแล้วไม่ประสบความสำเร็จไหม มนตอบตรงๆตรงนี้เลยนะคะว่ามี ซึ่งมนก็ไม่ได้โลกสวยทุกคน คือมนก็ต้องตอบตามความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วก็คือจะมีกลุ่มคนที่ทำแบรนด์เสื้อผ้าจนประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาทำแล้วแต่เขาก็ไม่สำเร็จ ซึ่งมันก็มีเหมือนกัน และคลิปนี้มนก็จะมาอธิบายด้วยว่าอะไรคือความแตกต่างว่าทำไมกลุ่มคนหนึ่งเขาถึงทำแล้วสำเร็จ แต่ทำไมอีกกลุ่มหนึ่งเขาถึงทำแล้วไม่สำเร็จ ซึ่งมนนะคะก็คือเคยได้คุยกับคนทั้งสองกลุ่มด้วยความที่เราแบบเออมีลูกศิษย์ก็เยอะคน inbox มาปรึกษาหลังไมค์ก็เยอะ ก็เลยอยากจะเอาความแตกต่างตรงนี้มาแชร์กับทุกๆคนได้ฟังด้วยค่ะ ความแตกต่างของคนสองกลุ่มนี้ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคนที่ทำแล้วสำเร็จนะคะ ก็คือเขาคิดแล้วแล้วเขาทำเลย คิดปุ๊บทำปั๊บจริงๆนะคะ คนกลุ่มนี้จะเป็นแบบนี้ แต่คนที่ไม่สำเร็จเนาะเขาก็จะคิดแบบนี้ค่ะ คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก แล้วก็คิดวนไป คิดจนเหนื่อย จนสุดท้ายก็เออ งั้นไม่ทำละกัน ก็พอไม่ทำมันก็เลยไปไม่ถึงความสำเร็จนั่นเองนะคะ และข้อที่สองนั่นก็คือคนกลุ่มที่สำเร็จนะคะ เขาจะเป็นคนที่ ทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งมนต้องบอกเลยนะ บางคนเขาไม่ได้ทุ่มเทเยอะไม่ได้ทำเยอะ เพราะบางคนเขาก็แบบเป็นคุณแม่ด้วย บางคนก็ทำงานประจำ แต่เขาอะค่ะ เขาทำวันละน้อยๆ แต่เขาทำสม่ำเสมอ เขาทำทุกวัน แต่คนที่ไม่สำเร็จอะค่ะ จะเป็นกลุ่มคนที่แบบทำทำหยุดหยุดอยากทำก็ทำ ไม่มีอารมณ์จะทำก็ไม่ทำ มันก็เลยทำให้เขาไปไม่ถึงความสำเร็จสักทีนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนั่นก็คือกลุ่มคนที่สำเร็จนะคะ เขาเป็นคนที่ท้อยากมาก เวลาที่เขาเจอปัญหา ซึ่งต้องบอกเลยนะ ปัญหาเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจนะคะ หรือจะทำแบรนด์เสื้อผ้ามันมีปัญหาอยู่แล้ว แต่คนกลุ่มนี้เวลาที่เขาเจอปัญหาค่ะ เขาก็จะแก้ปัญหาตามหน้างานไป คือเจออันนี้ก็แก้ไป ค่อยๆแก้ไปทีละ step ทีละ step แต่คนอีกกลุ่มนึงเนาะ เวลาที่เขาเจอปัญหาแล้วอะค่ะ เขาเจอปัญหาปุ๊บเขาก็บ่น พอบ่นก็ท้อ พอท้อก็เลยเลิกเฉยเลย พอมาเลิกกลางคันแบบนี้มันก็เลยทำให้แบบ คือมันจบที่กลางคันไงแทนที่แบบจริงๆแล้วอีกนิดนึงเขาอาจจะสำเร็จแล้วก็ได้ แต่กลายเป็นว่าเขาเลิกก่อน เขาก็เลยไปไม่ถึงเป้าหมายสักที ข้อที่สี่นั่นก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะ เขาตั้งเป้าหมายสูง และเขา take action สูงมากเหมือนกัน แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ เขาก็เป็นกลุ่มคนที่ตั้งเป้าหมายสูงเหมือนกัน แต่การกระทำตรงข้ามกับเป้าหมายอย่างสิ้นเชิง คือทำน้อยมากหรือแทบจะไม่ทำเลย มนยกตัวอย่างเป็นเคสง่ายๆแบบนี้ละกัน สมมุติว่าวันนี้คุณเป็นพนักงานประจำ คุณได้เงินเดือน สองหมื่น บาท ซึ่งสิ่งที่คุณทำก็คือคุณจะต้องทำงานอาทิตย์ละ ห้า วัน ทำงานวันละ แปด ชั่วโมง แต่ว่าวันนี้คุณบอกว่าฉันอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าให้ได้ยอดขายเดือนละ หนึ่งแสน บาท นั่นแปลว่าคุณจะต้องทุ่มเทตั้งใจทำแบรนด์เสื้อผ้ามากกว่าการทำงานประจำถึง ห้า เท่า ถูกไหมคะ อันนี้เราเปรียบเทียบตัวเลขกันตรงๆ ซึ่งมนจะบอกว่ามีลูกศิษย์ที่เขาทำงานประจำแล้วเขาทุ่มเทแบบนี้จริงๆ เช่นตัวอย่างของลูกศิษย์มนคนหนึ่งที่เขาทำงานประจำคู่กับการทำแบรนด์เสื้อผ้าไปด้วยนะคะ ก็คือพอช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องเตรียมตั้งเวลาโพสต์สำหรับการโพสต์ขายของของวันพรุ่งนี้ เพราะว่าตอนทำงานเขาก็จะไม่มีเวลาในการทำคอนเทนต์ในการโพสต์ พอตกกลางคืนพอเขาตั้งเวลาโพสต์เสร็จ เขาก็ต้องไปเตรียมแพ็คของ เพื่อพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะต้องตื่นเช้ากว่าปกติ แล้วไปส่งของให้ลูกค้าก่อนที่จะเข้าออฟฟิศ พอตอนเที่ยงเขาก็จะต้องรีบมาตอบแชทลูกค้าที่ค้างเอาไว้ หรือบางทีก็จะโทรดีลกับโรงงานที่แบบเพื่อออกแบบคอลเลกชันหรือดีลงานผลิตอะไรแบบนี้นะคะ พอตกเย็นเขาก็วนลูปเดิม เสร็จปุ๊บพอช่วงเสาร์อาทิตย์เขาก็จะต้องแบบไปถ่ายบงถ่ายแบบเตรียมขายของของเขา พอช่วงดึกๆของเสาร์อาทิตย์เขาก็อาจจะแบบมีการศึกษาเรื่องการตลาดการขายการสร้างแบรนด์ ซึ่งอันนี้คือรูทีนจริงๆของลูกศิษย์มนคนหนึ่ง ซึ่งมันทำให้มนรู้สึกว่าเฮ้ย ทั้งๆที่เขาทำงานประจำอะแต่เขาทุ่มเทมากๆเลย นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถทำแบรนด์เสื้อผ้าคู่กับการทำงานประจำแล้วประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจได้นั่นเองนะคะ พอมนอธิบายมาถึงตรงนี้แล้วตัดภาพไปที่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำงานประจำเหมือนกัน ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกมนประมาณว่าแบบคุณมนเนี่ยคือทำงานประจำก็เหนื่อยมากๆแล้ว คือมันเหนื่อยมากจริงๆ คือแบบอยากจะทิ้งร่าง ไม่มีเวลาเลย มันไม่มีเวลาโฟกัส ไม่มีเวลาทำอะไรเลย เขาก็จะตอบกับมนมาประมาณนี้ อันนี้มันก็เลยเป็นความแตกต่างว่าทำไมกลุ่มคนนึงถึงสำเร็จ แล้วอีกกลุ่มนึงถึงไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ สุดท้ายมนอยากจะสรุปแบบนี้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนกว่าจะสำเร็จ มันขึ้นกับว่าเราเนี่ยทุ่มเทตั้งใจในการทำแบรนด์เสื้อผ้ามากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณทุ่มเทมากตั้งใจมากทำอย่างสม่ำเสมอมากพอ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเร็วมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งอย่างที่มนบอกไปค่ะว่าโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน เขาก็จะถึงเป้าหมาย step แรกของเขากันแล้ว คนกลุ่มนี้ค่ะ เขาจะทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มันเลยทำให้เขาใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในการทำแบรนด์เสื้อผ้ามนอยากจะให้คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาว่า ฉันจะตั้งใจทุ่มเท และจะไม่ล้มเลิกจนกว่าจะสำเร็จ ใครที่คอมเมนต์มานะคะ มนขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่คุณตั้งใจเอาไว้ค่ะ ฟังจบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย